สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู “เปาะเปี๊ยะทอด” นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะเลือกใช้เป็นตัวแผ่นเมี่ยงยวนนะครับ หรือว่าแผ่นที่เขาเอาไปทำสลัดโรลนะครับ ซึ่งมันก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะเลยก็ได้เช่นกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำไส้กันก่อนนะครับ เปิดเตาตั้งกระทะ ใส่กระเทียมที่เราบดจนละเอียดลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นใส่หมูสับลงไป ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟกลางผัดจนหมูของเราเนี่ยเริ่มสุกสักประมาณ 80% นะครับ ก็ใส่วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วเนี่ยลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับตัวเนื้อหมูสับของเรานะครับ ผัดจนเส้นนิ่มได้ที่ก็ใส่เครื่องลงไปครับ วันนี้ใช้เป็นเห็ดหอม แครอทหั่นฝอยนะครับ เห็ดหูหนู แล้วก็ปิดท้ายด้วยกะหล่ำปลีหั่นฝอยนะครับผม ใส่ลงไปจากนี้แล้วก็ผ่อนไฟลงสักนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะเกลี่ยๆให้มันเสมอกัน แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงรสชาตินะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัวซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ สัดส่วนปรับเพิ่มเติมรสได้ตามความชอบได้เลยนะครับ เมื่อเราปรุงจนได้ที่แล้วเนี่ย เราก็จะเร่งไฟแรงนะครับ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีเลยนะครับ ค่อยๆผัดไปแล้วก็ชิมไปด้วยนะครับ ค่อยๆปรุงเพิ่มเครื่องปรุงตามความชอบได้เลยครับ ผัดไปเรื่อยๆจนส่วนผสมไส้ของเราเนี่ยสุกได้ที่ก็พักเตรียมไว้นะครับ จากนั้นก็ใช้เป็นแผ่นเมี่ยงยวนนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นแผ่นเมี่ยงยวนไม่ใช่แผ่นปอเปี๊ยะนะ ก็จะนำมาทาบางๆด้วยน้ำเปล่านะครับผม ให้แผ่นมีความนิ่ม จากนั้นก็ใส่ไส้ของเราลงไปม้วนได้เลยครับ แผ่นปอเปี๊ยะ แผ่นเมี่ยงยวนนี่ส่วนมากเขาก็จะเอาไปทำพวกสลัดโรลหรือว่าปอเปี๊ยะสดกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะลองมาประยุกต์ทำเป็น “เปาะเปี๊ยะทอด” นะครับผม เราก็จะใส่ไส้ลงไปแล้วก็ค่อยๆม้วนนะครับผม ตรงไหนที่มันยังแข็งๆอยู่เนี่ย เราก็สามารถใช้แปรงชุบน้ำแล้วก็ทาให้มันมีความนิ่มนะครับ แล้วก็ค่อยๆม้วนได้เลยนะครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนครบได้ที่เลยนะครับ จากนั้นก็ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันเริ่มร้อนได้ที่สักเล็กน้อยเนี่ย ก็ใส่ตัวปอเปี๊ยะของเราลงไปทอดได้เลยนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ เดี๋ยวว่าไส้จะแตกแล้วก็จะทำให้ติดกันได้นะครับผม เราจะทอดใช้ไฟกลางนะครับ สักประมาณ 10 ถึง 15 นาทีก็พอนะครับ หรือว่าใช้ตาสังเกตดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีสีขาวๆเหลืองๆเนี่ยก็เป็นอันได้ที่แล้วครับ ตัวแผ่นเมี่ยงยวนเนี่ยจะต่างจากแผ่นปอเปี๊ยะอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราทอดเนี่ยมันจะไม่มีสีเหลืองนะครับผม แต่ว่ามันจะออกเป็นสีขาวๆ แล้วก็เหลืองขุ่นๆประมาณนี้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ กับเมนู “เปาะเปี๊ยะทอด” ด้วยเมี่ยงยวนครับ